ถ้าผมจะถามท่านผู้ชมว่าหน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานไหนเนี่ยเป็นหน่วยงานที่น่ากลัวที่สุดนะฮะ หลายๆคนอาจจะตอบว่าเป็นทหารหรือว่าตำรวจใช่ไหมแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดแบบนั้นนะฮะผมบอกเลยว่าท่านผู้ชมคิดผิดนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานที่น่ากลัวที่สุดในบรรดารัฐบาลทั้งหมดเนี่ยมันคือสรรพากร และแน่นอนนะฮะผมไม่ได้พูดถึงสรรพากรไทยนะแต่ผมพูดถึงสรรพากรอเมริกา และในวันนี้นะครับผมเลยจะพาทุกคนมาหนีภาษีกันในแมพ Tax Evasion Simulator ซึ่งเป็นแมพ story จำลองการหนีภาษีจากสรรพากรนั่นเองนะ เอาเป็นว่าไปเริ่มเลยตอนนี้แล้ว ตอนนี้นายกำลังแบบคุยกับตัวเองอะไรประมาณนี้นะ โอ้โห พูดอย่างเร็วอะแป๊บหนึ่งนะได้หรอก คือมันจะบอกว่าเราแบบหลับไปประมาณ สามสิบหก ชั่วโมง แล้วตอนนี้เนี่ยสรรพากรกำลังมาตามล่าเรานะ ก็เราต้องทำการตื่นนอนแล้วก็รีบหนีสรรพากรได้แล้ว โอเค ขอบคุณมาก <laughs> พูดอย่างไวอะ ก็ตอนนี้นะฮะ เราเผลอหลับอยู่ในออฟฟิศนะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย Bible Bible อะไรเนี่ย ฮะ เงินเหรอ เอาละงั้นเราไปแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าไปไหนแต่ว่าเรามีนี่ด้วย ไปก่อนแล้วกันปึ๊บ โอ้ นี่คือที่ไหนเนี่ย อันนี้คือที่ซื้อน้ำนะฮะ แล้วก็ไปต่อปึ๊บ อันนี้เป็นห้องใครไม่รู้ เป็นล็อบบี้มั้ง เดี๋ยวผมขอเบาเสียงนิดนึงนะ เสียงเกมนี้ค่อนข้างดังนะ ถ้าเกิดคุณแบบตัวสรรพากรจับได้อะ อันนี้อะไรเนี่ย you know the deal อะไร ฮะ นี่มันห้องประชุมเหรอเนี่ย วิธีทำกำไร เอ่อ ทำหนังผี เอ่อ เพิ่ม plot twist เป็นแบบจุด peak แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรวะเนี่ย และตรงนี้กำลัง connecting ตัวตลก อะไรไม่รู้ไปดีกว่า <laughs> ทำไมออฟฟิศมันแปลกๆวะเนี่ย เราไปทำงานที่ไหนวะเนี่ย อันนี้คืออะไร ตู้เย็น ตรงนี้ล่ะ เปิดประตู โอ้ อันนี้เป็นชั้นสูงสุดนะฮะ สามารถลงไปได้นะ ลงไปจะเจออะไร ลองเปิดประตูตรงนี้ดูซิ โอ้ นี่คือห้องออฟฟิศสักอย่างหนึ่งนะฮะ มีอะไรไหมเนี่ยแถวนี้อ้าวผมไปนั่งออฟฟิศละ เอาเอานั่งรัวๆเลย เอาล่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรมั้ง อันนี้คือ interact อันนี้คือห้องน้ำ โอ้สวัสดีครับ เอ่อ Squid Game ขอทักหน่อยได้ไหม ไม่ได้ งั้นเราเข้าห้องน้ำชายแล้วกันนะ โอ้ ห้องน้ำชายไม่มีจะไม่มีกระจกด้วยนะ แล้วแบบไอ้นี่อย่างสูงเลยอะไอ้แอ่งน้ำเนี่ย อ่ะ เราลองมานั่งส้วมกันนะฮะปึ๊บ ฮะ ending สี่ คืออะไร โอ้ ประตูปิด เอาไม่นะ เพลงลิขสิทธิ์ไม่ โอ้สวัสดีครับพี่ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีเราเจอมันแล้ว โอ้ my god เพลงมาเรื่องคุณโดนจับโดยสรรพากร เอาละ <laughs> เอาเริ่มใหม่กันนะฮะ โอ้โห หูยังแตกเลยเมื่อกี้ โอ้โห คุณโดนแบบ เอ่อ ฆาตกรรมอย่างโหดร้ายโดยสรรพากรนะฮะ สรรพากรอเมริกาแม่งโหดขนาดนี้เลยวะเนี่ย เอาละได้เวลาไปลุยต่อแล้ว ว่าแต่นี้คอมมันเขียนอะไรวะเนี่ยทำไม Fortnite ถึงตาย โดยทอยเดอะเดอะทอย <laughs> ตรงนี้มีลิฟต์ด้วยวะอันนี้คือไปที่วาง ซี โฟ เดี๋ยวนะ ฮะ วาง ซี โฟ คืออะไร ลองดูดิ โอ้ my god ลบ โอ้ my god ระเบิดไปแล้ว มันต้องใช้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย นี่มาที่ไหนวะเนี่ย ไปที่ล็อบบี้ อ๋อ ลงลิฟต์ โอ้สวัสดีครับพี่สองคนนี้ เอ่อ อ๋อ มัน มันจำเราไม่ได้ มันบอกว่ามันอยู่ชั้นยี่สิบสอง มันหลับแบบว่าข้ามวันไปแล้วอะเอาละไปชั้นยี่สิบสองกันเรารอดละ เออ นายดูคุ้นๆนะ ใช่ เอ่อ โอ้ my god ไม่ไม่ไม่โอ้ โอ้มัน มันถือดาบมาแล้ว โอ้ my god โอ้ no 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 แป๊บหนึ่งใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ เราคุยกันได้ เราคุยได้ พอพันภาษีโอ้มากันใหม่อีกรอบนึงนะฮะ รอบนี้ผมแบบคาใจอยู่อย่างหนึ่งอะคือเหมือนตอนที่มันขึ้นลิฟต์มา ผมสามารถวิ่งหนีได้นะ คือผมสามารถออกลิฟต์ไปได้เลยอะลองดูซิว่าผมสามารถออกได้ไหมลองอีกรอบหนึ่งซีโฟโอ้พี่เปลี่ยนสีผมด้วยเนี่ย ผมไปแล้วบ๊ายบายครับพี่ เออเขาจะจำผมไม่ได้ใช่ไหมบ๊ายบายนะพี่ อ้อออกได้ออกได้ไปแล้วบ๊ายบายขโมยรถสรรพากรนะฮะ โอ้ my god จี ที เอ ภาคใหม่ แล้วไงต่ออ่ะนี่คือบ้านเราใช่ไหม หลบในบ้านตัวเอง กลับบ้าน go home โอ้สวัสดีครับเมียจ๋า เฮ้ยนี่มันเกมผีนี่หว่าผมจำได้ไอ้บ้านนี้ แต่ว่าลองเปิดประตูต่อ โหอะไรวะเนี่ย นี่บ้านเราใช่ไหมเนี่ย โอ้ตำรวจมา <laughs> โอ้ no ต้องหลบแล้วต้องหลบแล้ว หา shelter shelter อยู่ไหนล่ะ นี่หรือเปล่า shelter โอ้ my god มันพังประตูเข้ามาแล้วว่ะ โอ้ มันมาแล้ว มันเห็นผมไหม โอ้โห เสียง โอ้สวัสดีครับพี่ ไอ อาร์ เอส สวัสดี anyway อะไร โอ้ไม่นะ ว่าแต่ ผมมีไอ้เมื่อกี้ด้วยอ่ะ ผมลองเก็บไอ้ถุงเงินเมื่อกี้มา ผมสามารถลองยื่นให้เขาได้ไหม ตอนที่เราติดอยู่ในลิฟต์ด้วยกันน่ะ ผมลองยื่นไอ้นี่ให้เขาดูดิ เอ่อสวัสดีครับพี่ เอาไหมพี่ เอ่อ นี่คือเงินหรือเปล่า มันคืออะไรเนี่ย ผมลืมไปแล้วว่าผมถืออะไรอยู่ เอ่อ ไม่เอาเหรอพี่ เราคุยกันไม่ได้เหรอ เอ่อ no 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 <laughs> มันคุยไม่ได้โอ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 ้จังหวะนี้นะฮะ โดนฟันเอือก มาครับพี่ ผมจะให้ถุงเงินพี่ เราต้องคุยกันได้ อ้าว ไม่ได้เฉยเลย งั้นผมลองหลบดูซิ ผมลองหลบแล้วก็แบบถือไอ้ถุงเงินนี้ไปด้วยอ่ะ ดูซิว่าจะให้ผมไหม โอเคสวัสดีครับพี่ เมื่อกี้มันมีให้กดด้วยอ่ะ เออสวัสดีครับพี่ พี่เอาถุงเงินผมไปแล้วอ่ะ เออ ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> โอเค เมื่อกี้ผมลองแบบทุกสถานการณ์ที่มันอาจจะเป็นไปได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ รอบนี้ผมลองแบบ ผมลองลงชั้นล่างกว่าเดิมดูซิ <laughs> มาดูว่ามันจะมีอะไรบ้าง เอาละไปกันนะฮะ เมื่อกี้ผมเข้าไปในชั้นนี้แล้วนะ รอบนี้ผมจะลองลงไปอีกอีกชั้นหนึ่งว่ามันจะเจออะไร เอาละ ตรงนี้มีอะไรไหม เปิด ตรงนี้ห้องใครเนี่ย โอก้าโบก้า สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม ไม่มี <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย บารักโอบามา เดี๋ยวล็อบบี้ โล ไม่มีใครวะ แล้วตรงเนี้ย เฮ้ย backroom เฉย เดี๋ยวนะ ผมลองเข้า backroom ดูซิ มันจะมีตัวอะไรหรือเปล่า ทำไมจู่ๆมันกลายเป็นเกม backroom เอิ่ม รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะ ออกไปเจอสรรพากรหรือเปล่า ฮะ เออ โอ้ อะไร อะไร เสียงอะไร กลัวนะเนี่ย ฉันจำไม่ได้ว่ามันมีห้องแบบนี้อยู่นะ โอ้ เอลกาโต อะไร เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้คืออะไร อ้าว ดับ เอาเฮือกตาย ตายหรือเปล่า โอ้ สวัสดีครับพี่ บอส หัวหน้าของเรานี่เอง มาทำอะไรใน backroom เนี่ย เดวิดบาซูกี้หนีภาษี เอ้า เดี๋ยว วนไปคนสร้าง Roblox ได้ไงเนี่ย นายจะออกไปก็ได้ หรือว่าจะอยู่ที่นี่ก็ได้ แล้วแต่ อย่าไปกดอะไรนะ โอเคไหม อะไรเนี่ย กดได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วข้างนอกอะมีอะไร โอ้ ข้างนอกมีอะไรไม่รู้นะ ลองออกมาดูดิ มีลิฟต์ด้วยว่ะ แป๊บหนึ่งนะ เปิดลิฟต์ อะไรเนี่ย อย่า อย่าแตะ โอ้ my god พอแตะไปแล้วเจอปาร์ตี้เฉย โอ้โอ้โอ้ปาร์ตี้หรูๆโอ้ my god สวัสดีฮะพี่สองคนนี้ โอ้ ภาพหลอน เจอกับความกลัวของนายซะ อะไร มันคืออะไร <laughs> ผมกลัว ช่วยด้วยท่านผู้ชม ไม่นะ มันคืออีหยัง เปิดเพื่ออิสรภาพ โอ้ สวัสดีครับพี่ตำรวจ เราหนีไม่ได้สินะ โอ้ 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 เฮ้ นายรู้ใช่ไหมว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ถ้าเกิดนายจ่ายภาษีที่นี่ไม่ได้ นายก็สามารถไปที่เคมาไอแลนด์ได้ แต่นี่มันสายไปแล้ว โอ้ นะ ตอนนี้นายมีตัวเลือกเออรอด สรุปก็ไม่รอดอยู่ดี อ๋อ ผมคิดออกแล้วว่าผมจะทำอะไรดี ผมลองกลับไปที่แบบที่นั่งผมอะแล้วผมลองแบบนั่งเฉยๆเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นไหม เดี๋ยวผมลองดูนะ
เออ
ว่าแต่พอฟังดีๆแล้วนี่มันเพลงแบบ เพลงชาติโซเวียตเวอร์ชัน dance นี่หว่า โอ้ มาแล้ว ผมกดโดดไม่ได้ โอ้ จังหวะนี้นะฮะ ลิฟต์เปิดเรียบร้อย สวัสดีครับพี่สามปกรณ์หาเป้าหมายของเราซะ มันมาแล้ว ฉันเห็นมันแล้วสวัสดีครับพี่สวัสดีบัสโอเค ขอบคุณที่ทำให้งานของเราง่ายขึ้นนะ อ้าว เรียบร้อย โอ้โหโดนฆ่าอีกแล้วเหรอ โอ้ <laughs> ขนาดยอมมอบเฉยๆยังจะโดนฆ่าอีก โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับแบบ Tax Evasion Simulator นะ หรือจำลองการหนีภาษีนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นแบบที่สรรพากรเนี่ยโหดจะจัดเลยนะ ก็สมชื่อกับการเป็นอเมริกาดีอะแต่ผมแบบเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะ จู่ๆแบบคุยกับบอสอยู่ดีๆแล้วบอสก็พูดถึงแบบเดวิดบาซุกี้เฉยเลย ประมาณนี้นะฮะ เป็นแบบที่สนุกดีนะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเขามีประมาณ ยี่สิบ ending นะ แต่ว่าผมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ ยี่สิบ สิบเก้า ending นะ ก็ผมเนี่ยเพิ่งทำไปแค่ประมาณแบบสามไม่ใช่สามสิประมาณหก ending มั้ง ก็ถ้าเกิดใครแบบอยากแบบลองมาสัมผัสประสบการณ์หนีภาษีนะฮะ ก็สามารถมาลองกันได้นะ ก็ถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถบอกกันได้นะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย